สวัสดีคุณผู้ชมก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วค่ะนี่คือรายการผู้หญิงทำมาหากิน โอ๊ย ทำไมไม่ช่วยกันพูดก่อน ทำไมไม่ช่วยกันพูดก่อนถ้าวันนี้พวกคุณไม่เอาใจดิฉันนะคะดิฉันจะเททิ้งหมด ไม่ต้องกินกันเลยไม่ต้องกินกันเลย
คุณแม่ขาใจเย็นค่ะโอ้โห แหมเดี๋ยวนี้เอาแต่ใจตัวเองตลอดเลยอ่ะ
วันนี้ขอเอาใจตัวเองวันหนึ่งได้ไหมวันนี้เนี่ยเป็นคนที่อยากกินเองนะอยากกินเต้าหู้ทอดเจ้านี้มากที่สุด
ก็เลยสั่งเป็นพิเศษมา
คุณแม่กล้าพูดว่าวันนี้ขอ
เอาใจตัวเองเอาใจตัวเอง
เอาใจตัวเอง แล้วทุกวันไม่ได้เอาใช่ไหมคะ
ทุกวันไม่ได้เอาค่ะ
ที่ผ่านมาเราก็รู้หมดแล้วนะทั้งงอแงเอาแต่ใจตัวเองเลยอารมณ์ดีอารมณ์เสียด่าผัวด่าลูกเราก็เห็น
เป็นผู้หญิงเรียบง่ายสไตล์ของเจอ
เราเจอมาหมดแล้วคุณแม่จะเอาอารมณ์อะไรก็เชิญเลยค่ะ
อร่อยไหมถามจริงๆ
อร่อยมากค่ะ
คุณผู้ชมค่ะไม่เคยกินเต้าหู้ทอดข้าวโพดทอดเผือกทอดมันเขาเรียกอะไร
หัวไชเท้า
อร่อยเท่านี้มาก่อนแล้วต้องเป็นเจ้านี้ด้วยนะที่บอกว่าเอาแต่ใจตัวเองเพราะว่าใครจะเอาเจ้าไหนมาไม่ระวังฟันปลอมหลุดนะ
ยังไม่มียังไม่ใส่
อ๋อเหรออ๋อเหรอต้องเจ้านี้เท่านั้นค่ะนี่คือ เต้าหู้ทอดเจ้าสวัสดีแม่โอเล่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญทางนี้เลยค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวแขกรับเชิญไม่ใช่ไก่แหมเรียกกุ๊กกุ๊กกุ๊กกู้เลยนี่คนนี้คือแม่
เอาเนี่ยเหรอ
ค่ะ
แล้ว
อันนู้นโอเล่
ค่ะ โอ้ เดี๋ยวนะเป็นแม่ค้าขายเต้าหู้นี่ต้องแซ่บขนาดนี้เลยเหรอ
แต่งตัวสายฝอค่ะ
โอ้โห
ใช่
ลูกใส่สีนี้มาน่ะเดี๋ยวเขาก็หาว่าลูกเป็นนักร้องประจำวงนี้
คิดได้ไงวะจ๊ะ
อร่อยมาก
ชิมไปแล้วอร่อยมาก
ใช่
โอเล่จ๋าอร่อยมาก
แม่สมเกาะกับน้องโอเล่ค่ะ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
แม่สมเกาะ
สมเกาะค่ะ
ทำไม
หนูว่าแม่หนูเนี่ยนะชื่อแปลกแล้วนะ
แม่เราชื่ออะไรแม่เราชื่ออะไร
สนาม
แม่สมเกาะหนึ่งเดียวในโลกหนึ่งเดียวในโลกสมเกาะนี่
แปลว่าอะไรแม่สมเกาะเนี่ย
เป็นภาษาพื้นถิ่นของแม่
โอ้เหรอ
นะคะ
มีความหมายไหมคะ
แปลว่าต้นไผ่ลูก
อ๋อ
คนแม่เกิดที่ต้นใต้ต้นไผ่ค่ะ
เกาะ
เป็นเกาะเป็นต้นไผ่เนี่ยภาษาสวยแม่เป็นคนสวย
ใช่แม่เป็นคนสวย
คนสวย
สวยเราสวยเราส่งเราสวย
คุณผู้ชมค่ะมีร้านนี้ร้านเดียวที่ถูกใจแล้วก็เด็ดจริงๆถ้าคุณผู้ชมหลายคนต้องเคยกินเพราะว่าเขาขายมานานแล้วขายมากี่ปีแม่จ๋า
อ๋อคุณแม่ขายมาปีนี้ก็เป็นปี36แล้วค่ะ
ขายตั้งแต่แม่อายุเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวนะ36 ปีแม่
ปีไหนแม่
ก็มาตั้งแต่ปีกรุงเทพ
แม่
ปี26ค่ะ
ปี26
ค่ะ
แม่ขายปีที่หนูประกวดร้องเพลงชุมทางคนเด่นเลย
ค่ะ คุณแม่เนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ของคุณสุนะคะ ประกวดตั้งแต่รายการชุมทางคนเด่นค่ะ
เดี๋ยวแม่อย่าบอกนะว่าปีที่เขาประกวดแล้วแม่ดูเขา
ดูค่ะ
เหรอ
ตอนนั้นยังไม่เหมือนเป็นคนนายอย่างนี้นะคะตอนนั้นก็ยังแบบธรรมดาเนอะ
แล้วเขา
ตอนนี้เขาสวยมากแม่จำไม่ได้
ตรงไหนแม่
สวย
แม่ถ้าแม่เป็นแฟนคลับหนูแม่จำได้ว่าหนูตอนนั้นหนูได้อะไร
ตอนนั้นนะคะได้ที่2
เดี๋ยวแล้วคุณแม่นึกว่าชนะเลิศได้ที่2
แล้วเราล่ะประกวดได้ที่เท่าไหร่
เหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนให้เขาทำงานบ้างสิตา
เดี๋ยวคุณแม่
เอ๊ะ
ไปคุยกับแม่สมกอบมั่งไปเราพามาไม่ใช่หรอกค่ะฮะ
เป็นคน
พามาให้แล้วที่เหลือฉันก็กินไง
สัมภาษณ์สิสัมภาษณ์คุณแม่
จริงๆแม่ต้องหั่นแม่จ๋าแม่หั่นใส่
ต้องเล่น
ถ้วยเราสิคุณผู้ชมเจ้านี้เขาทำเต้าหู้เองนะคะ
ได้
แม่จ๋า
ว่า
ของเยอะแยะทำไมแม่เลือกขายของทอดอะจ๊ะ
คือว่าอย่างนี้นะคะคุณแม่เนี่ยทำนามาก่อนถูกไหมคะทีนี้ก็อยากมีรายได้พิเศษคือรู้สึกว่าขายเต้าหู้ดีค่ะ คุณภาพชีวิตอะไรก็คือว่าช่วยเหลือครอบครัวใช่ไหมคะทำให้ดีขึ้นก็มีความประทับใจยึดอาชีพเถอะเพราะว่ายังไงก็ดีแล้วรายได้
แม่แล้วแม่ไปได้สูตรมาจากไหนเนี่ย
ก็คือจริง ๆ มีญาติ
ญาติทางคุณพ่อ
ค่ะขาย
ค่ะ
อยู่นะคะ
เป็น
โอเล่จ๋าได้ยัง
ยังค่ะ
นอกจากคุณแม่ขอ
แต่เผือกได้แล้วค่ะ
มันยังไม่ทอด
ไม่ทอด
ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ทอดกินได้
แต่เต้าหู้
ท้า
ได้ขึ้นเลย
ท้าขอท้าขอให้ทุกคนได้กินเต้าหู้ทอด
เผือกได้หมดแล้ว
ไม่คาว
ไม่
จิ้มห้ามจิ้มลองกิน
แม่จ๋าแม่ขายชิ้นละเท่าไหร่
ชิ้นละ5 บาทนะคะนี่แม่ขายชิ้นละ5 บาทนะคะ
ทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็นเผือกแบบนิ่มค่ะ
นิ่มนะคะ
ที่ร้านจริงๆจะมีสอง
แม่ก็จะมีอะไรบ้างนะมีเผือก
เผือกมาค่ะลูกค่ะ
มีเผือกมีเต้าหู้
ค่ะ
ข้าวโพดหัวไชเท้า
ค่ะไชเท้ามาเต้าหู้เผือกข้าวโพดไชเท้านะคะสี่รายการค่ะ
พี่สุกินเต้าหู้สดๆแล้วรู้สึกยังไง
เบาแก๊สก่อน
บอกว่าเป็นเต้าหู้สดหนูนึกว่ามันจะคาวไง
ใช่ไม่คาว
ไม่คาวเลย
ขอท้าเลยทุกคนที่บอกว่าการกินเต้าหู้ที่ไม่ได้ทอดหรือไม่ได้แปรรูปนะคุณกินไม่ได้เพราะว่าคุณจะคาวแต่ขอให้ท้ามากินเจ้าของแม่โอเล่เต้าหู้คือเต้าหู้จริงๆเพราะว่านางทำของนางมีขายเฉพาะเต้าหู้ด้วยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
เอาไปทอดเองที่บ้านเท่าไหร่
ได้ค่ะชุดเท่าไหร่อะคุณโอเล่
ถ้าเต้าหู้สดจะมี2ราคาค่ะก็คือรับน้ำจิ้มเนี่ยชุดละ45แต่ถ้าไม่รับก็คือชุดละ40 บาทก็คือเป็น
ค่าน้ำจิ้มเขาแค่5 บาทใช่โอ้ยหนมแนมน่ารักแม่คุณ
สมมตินะคะสมมตินะแม่โอเล่
ค่ะ
ถ้าไม่
ทำไมต้องหลีตาขนาดนั้นอ่ะ
ถ้าไม่เอาเต้าหู้ที่ทอดแล้วอ่ะเราเอาแบบนั้นไปทอดที่บ้านได้ไหม
ได้ค่ะแต่ว่าต้อง
ขายแบบว่าไม่ต้อง
คือจริงๆต้อง
เดี๋ยวนะนี่อีเตี้ยมึงไม่ฟังหรือไง เขาถามไปเมื่อกี้แล้วเนี่ยว่าซื้อไปทอดเองที่บ้านได้ไหม
ไม่ได้หายต้องแช่ไว้ก่อนจะได้ไม่เหี่ยวค่ะ
คุณผู้ชมรู้ไหมเขาขายมาทั้งหมด 36 ปีเท่ากับอายุกันอยู่ในวงการของมิสุกับหนูแหม่ม หนูแหม่มก็ 36 แต่คุณผู้ชมรู้ไหมว่าขายมา 10 ปีซื้อบ้านได้
แม่ แม่ทำได้ไงอะ
คือเกิดจากครอบครัวลูกคิดว่ามีส่วนช่วยอย่างน้อยนะคะ คือคุณพ่อเนี่ย เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับแบบครอบครัวใช่ไหมคะไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่แล้วคุณพ่อก็ตั้งใจทำงานมากลูก
เก็บเงิน
ค่ะ
ไหน
คุณพ่อค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วนั่นใครกันบ้าง
ครอบครัวคุณแม่ค่ะลูกเป็นกำลังใจให้ทุกคนมาด้วยค่ะค่ะ
วันนี้มาเป็น
รวมทีมงานนะคะลูกขายเต้าหู้ทุกคนนะลูก
เอาง่ายๆ สามีดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
ใช่
เหมือนป่าเลยโอ้โหแสดงว่าคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะประหยัดมัธยัสถ์เนาะแล้วก็ขยันเก็บเงินเนาะ
ใช่ไหมก็มีบ้าง
ได้กี่หลังแล้วล่ะ
น่าเอ็นดู พอได้อยู่พอได้นอน
วันนี้โอเล่ขายที่ไหนบ้างลูก
ก็ทุกวันนี้นะคะ ทางร้านจะมีทั้งหมดดั้งเดิมเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 สาขาก็คือสาขาแรกเลยประจำหนูจะเป็นคนประจำอยู่ที่บ้านก็คือสาขานนทบุรีเรวดี 62 นะคะ อยู่หน้าปากซอยเรวดี 62 เลย อีกสาขาหนึ่งก็คือเป็นดั้งเดิมตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่เริ่มขายเริ่มต้นเลย
ทำไมหลายดั้งเดิมเยอะจังเลย
แต่คือว่า
เขาเข็นรถซาเล้งขาย
ตั้งแต่อันนี้คือดั้งเดิมก็ยังเป็นรถซาเล้งขายออกแต่ว่าคุณน้าหนูจะเป็นคนออกไปขายให้แทน สาขาที่ 2 นี่อยู่อินธรรมระ 41 ค่ะ อยู่ระหว่าง 41 กับ 43 นะคะ
ใครขายตรงนี้
คุณน้าค่ะเป็นรถซาเล้งดั้งเดิมเลยแบบบ้านๆเลยเป็น street
ยังอนุรักษ์ไม่หมายถึงว่าเดิมทีเขาขายด้วยซาเล้งทุกคนที่เอาไปขายแต่ละสาขาก็ตั้งเป็นซาเล้ง
ก็
ที่หนึ่งค่ะขอที่
เปิดใหม่อีกหนึ่งที่ตอนนี้ก็คือประจำชั้น 6 เดอะมอลล์งามวงวานค่ะ
โกมิอีสนะคะเชิญได้นะคะ
จะเป็นชั้นบนของชั้น 6 เป็น
เดอะมอลล์งามวงวาน
ราคาเหมือนกันไหมล่ะ
ถ้าข้างบนห้างนี่จะเป็นราคาตามห้างนะคะแพงกว่านิดนึง
ก็หนูทำขายให้ห้างไง ทำเงินให้ห้าง
ใช่แต่ว่าถ้าแบบว่าอยากได้แบบ
มันแพง
บ้านๆก็ถ้าไปที่ร้านก็ราคาดั้งเดิม
ตามสาขาที่บอกไป
ใช่
แต่ถ้าใครอยากจะกินในสาขาที่โอเล่โอเล่แต่งตัวอย่างนี้ทุกวันไหมคะ
ก็
ไม่ใช่
แต่ก็ประมาณอย่างนี้ หน้าก็จะเต็มอย่างนี้ทุกวัน
แรง
หน้าหนูก็จะเต็ม
ไม่ยอมเพื่อน
พี่หนุ่มแหม่มคะอันนี้น้ำจิ้มอะไรอะคะ
อันนี้
มาถามฉันทำไมล่ะเนี่ย
ถ้าน้ำจิ้มเนี่ย อันนี้คือจะเป็นพริกดองแยกค่ะพี่ไฮ
จิ้มกับอะไรอะคะ
หมายถึงว่าต้องไปผสมกันกับน้ำเชื่อมเพราะว่าลูกค้าเนี่ยบางคนทานเผ็ดน้อย ทานเผ็ดมากเราก็สามารถปรุงแต่งให้เขาได้ตามใจเขา
แล้วน้ำจิ้มจะไม่ผสมไว้จากที่บ้าน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถั่วคั่วเอง
ค่ะ
แล้วตำสดใหม่ทุกวันน้ำจิ้มกวนกี่ชั่วโมงบอกไป
ประมาณ 4-5 ชั่วโมง
กว่าจะได้กิน
ใช่
ให้มันเคี่ยวให้งวดเหรอฮะ
ใช่ค่ะเวลาทานก็จะติดกับของแล้วก็จะได้รสชาติเปรี้ยวหวาน
เดี๋ยวจะบอกให้เวลาคุณจะทานนะคะคุณต้องจิ้มเยอะๆไม่ใช่คุณจิ้มแบบแค่แจ๊ะแจ๊ะ
ให้ฉ่ำเหรอ
ให้ฉ่ำให้จำใจไหมพี่เลยเสร็จแล้วเนี่ยได้อย่างนี้ แล้วค่อยกิน
เยี่ยมเยี่ยม
แล้วช่วงนี้กินเจด้วยโหคงจะขายระเบิดถูก
ค่ะ คือคุณแม่ต้องทำช่องเข้าช่องออกจุดรับสินค้าแล้วก็รับบัตรคิวค่ะ
โอ้โห แม่ขายตรงนี้มาตั้ง 36 ปีแม่ไม่คิดเปลี่ยนใจจะไปขายอย่างอื่นบ้างเหรอ
แม่รักเดียวใจเดียวเพราะว่าอาชีพนี้ทำให้คุณแม่ชีวิต
พอดีไหมพอดีไหมแม่รักเดียวใจเดียว
เอาขึ้นเลย
โอเค
ดูมีความสุขมากเลยนะเราเทปนี้
เล็กก็มาเล็กก็มาอยากขายก็อยากขาย
คุณแม่คิดว่าของทอดของคุณแม่เนี่ย
พวกนี้จะไม่เหมือน
มันดังเพราะว่าอะไร
เผือกค่ะพี่ไฮถ้าเอาขึ้นเลยเขาจะเหี่ยว
คุณแม่คิดว่าหนึ่งนะคะคืออันดับแรกคุณแม่คิดว่า
เดี๋ยวนะอีเตี้ยสัมภาษณ์แม่อยู่เนี่ย
อะไร
แม่เขากำลังพูดแม่เขาเริ่มบอกว่าเคล็ดลับที่จะทำให้ของเขาดัง
คุณแม่คิดว่าคือวัตถุดิบอันดับแรกก่อนอย่างเต้าหู้นะลูกคือยิ่งใหม่ยิ่งหอมอย่างเผือกก็หัวใหญ่
อุ้ยเลือกเผือกก็สำคัญ
เลือกค่ะใช่ข้าวโพดคือเราทำสดทุกวันลูกไม่มีบอกว่าเหลือคือหมดไม่มีค่ะกลางคืนไม่มี
แม่แล้วอันนี้คืออะไร
อันนี้คือหัวไชเท้า
เฮ้ยใช้เท้าแล้วมันคนจะกินเหรอ
ค่ะแม่จะไม่ใช้มือทำนะคะทำเองกับมือค่ะ นะคะ
เราอนุญาตให้แขกรับเชิญ ทับพิธีกรได้
มีแล้วจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการทอดไหมคะก็น้องโอเล่บอกเคล็ดลับนิดหนึ่งลูกการทอดที่จะให้ของอร่อย
เมื่อกี้ที่ไฮทอด
มันต้องไฟเป็นยังไง
ก็จริงๆถ้าเมื่อกี้พี่ไฮทอดก็คือว่าเต้าหู้เนี่ยเขาจะแตกต่างกับพวกเผือกข้าวโพดไชเท้านิดนึงก็คือว่าต้องค่อยๆตะล่อมไฟให้เขาเย็นก็คือว่าต้องให้รัก
จากที่เดือดพลักๆพอรู้ว่า
ต้องพอน้ำมันต้องให้เขาเย็นก่อนเนี้ยค่ะแล้วค่อยเอาขึ้นแล้วเขาก็จะเซ็ตตัวถามว่าเหี่ยวไหมก็มีเหี่ยวบ้างแต่ว่าไม่ได้เหี่ยวแบบ ป้อแป้อย่างเงี้ยค่ะก็ยังเซ็ตตัวเป็นรูป
แต่ถ้าเราขึ้นมาร้อนๆก็คือเป็นหงอยเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้าเอาขึ้นเลยเนี่ยเขาจะหงอยหงอยแบบที่พี่ไฮว่า
คุณผู้ชมค่ะถ้าคุณผู้ชมไปไม่อยากเข้าแถวนะก็สามารถที่จะโทรสั่งได้
เนี่ยจริงๆทุกอย่างเขาใช้เป็นลายมงลายแมนรออยู่ที่บ้าน ร้านทำเล็บเราอะไปทำที่บ้านมั้งไหม โทรไป
อันนั้นมันของกินอันนั้นที่จะไปยังไงเล่าโถ่เฮ้ย แม่เคยฟังผีจับหัวใช่ไหม
เคยไหม
อ่ะโดย music มา แม่ฟัง
ผีผีผีจับหัว
กลัวแต่ไม่กล้าดี ฝันร้ายหรือว่าฝันดีฝันมาเป็นปีฝันว่าผีจับหัว
แม่ เพลงนี้ดังมาก
เอาเพลงผัวหนูด้วยเพลงผัวหนูด้วย
แม่โอ้คุณ
นี่ก็ไม่ยอมแพ้เลย
นี่คุณผู้ชมเวลามีพิธีกรนะให้ใครคนใดหนึ่งคนหนึ่งเด่นมากก็ไม่ได้ด้วยนะ
ไม่ได้
มันต้องเสมอภาคอ้าวเพลงผัวเขาเพลงผัวเขา
ลงเรือน้อยลอยวน มาถึงฝั่งธนแล้วก็มาขายหอย มีทั้งหอยเล็กหอยน้อยมีทั้งหอยใหญ่และหอยย่อยมีทั้งหอยน้อยตัวนิดนิดเดียว ไอ้หอยตัวโตฉันเอาไว้โชว์กลางลำ ไอ้หอยดำๆฉันคัดทิ้งน้ำไปเลยเชียว หอยรุ่งหอยโหลขายกิโลละบาทเดียวหอยบิดหอยเบี้ยว
เป็นการตอบแทนโอเล่และครอบครัวและคุณแม่ด้วยการที่เราร้องเพลงให้ทั้งสองเพลงเลย
ค่ะ
นี่ คุณผู้ชมคะถ้าอยากจะรับประทาน เต้าหู้ทอดแบบอร่อยๆแบบนี้ เจ้าสวัสดีแม่โอเล่ก็ไปตามที่เราขึ้นเบอร์เลยขึ้นเบอร์เลยคุณผู้ชมค่ะโทรสั่งก็ได้ไปซื้อที่หน้าร้านก็ได้ขายทุกวันใช่ไหมแม่
ทุกวันค่ะ
กี่โมง
แต่ว่าที่สุทธิสารจะหยุดวันหนึ่งก็คือวันจันทร์
ทุกวันจันทร์
ทุกวันจันทร์
เปิด6 โมงเช้าถึงบ่าย 2แต่ขอแนะนำว่าให้ลูกค้าไปสักก่อนบ่ายโมงจะดีกว่าเพราะบางทีไปทีหลังเนี่ยสินค้าอาจจะหมดตามกาลเวลาอาจจะได้ไม่ครบทุกอย่าง
ไปตั้งแต่ตี 5เลยตี 5เลยลูกขาย6 โมงเช้าอ่ะ
วันนี้ขอบคุณโอเล่แล้วก็ขอบคุณคุณแม่และคุณพ่อด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ถ้าไม่รีบไปไหนช่วงหน้ามีของดีอีกหนึ่งอย่างมาฝากคุณผู้ชมด้วยสักครู่เดียวค่ะ อย่างที่บอกทุกคนไปวันนี้ต้องเอาใจดิฉันเป็นพิเศษ วันนี้มีแต่ของดีๆเต้าหู้ทอดไปแล้ว
สุดยอด
และตอนนี้มีของดีๆมาฝากนี่คือไฮราบลูค่ะ
อันนี้ของชอบของแม่เหมือนกันเหรอ
ของชอบเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรคะ
ต้นหอมน้องกุ๊กกิ๊บมาฝากไปให้กระปุกเดียว คุณแม่ต้องคอโหลตามบอกว่าขออีกสักกระปุกเถอะเพราะว่าคุณแม่มีผัวที่ต้องดูแล
แล้วเขาก็ส่งมาให้เลย
ส่งมาให้แล้วใช้คุณผู้ชมค่ะนุ่มแบบชอบมาก เอาจากประสบการณ์ที่ใช้เคยใช้ของเขาป่ะ
ยัง
ไม่เคยคุณผู้ชมค่ะเป็น water cream นะคะ
บอกดีนักดี
เนื้อครีมคุณผู้ชมค่ะจะออกเป็นสีฟ้าๆอ่อนคุณผู้ชมรู้ไหมกลับไปอาบน้ำแล้วเราร้อนๆมาจากข้างนอกนะเอาครีมอันนี้โปะลงไปนะเย็นฉ่ำมากเนื้อครีมเป็นเนื้อครีมเบาๆซึ่งเหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทยมาก ปกติเวลาเราใช้
นะอยู่ตรงนี้
หอมไหม
หอมหอมมัน
เวลาเราได้กลิ่นเวลาเรากลับบ้านคุณผู้ชมขาบางทีเนี่ยเราเลือกครีมที่มาจาก counter brand ราคาก็ราคาสูงแต่บางเนื้อครีมคุณผู้ชมขาเหนียวเหนอะไปหน่อยเราอาจจะไม่ชอบบางอันก็บางมากมันหาความพอดีไม่ได้อันที่เหนียวเหนอะคุณผู้ชมขากว่าจะนอนโอ้โหนั่งผึ่งลมนั่งผึ่งลมกว่าจะให้แห้งเงี้ยเสียเวลาคนอื่นหลับไปถึงไหนถึงไหนและแค่หนุ่มแบบได้ลองใช้ไฮราบลูที่น้องกุ๊บกิ๊บส่งให้แล้วก็ต้นหอมโทรไปคุณผู้ชมพอโบ๊ะลงไปนะตื่นเช้ามาหน้าฉ่ำน้ำมาก
หรอ
ปกติเราจาก counter brand ใช่ไหมพอเจอไฮราบลูเข้าไปดิฉันเอา counter brand ทุกอัน
กวาด
ไปแล้วก็บอกสามีว่าทุกครั้งเวลาเราไปซื้อ counter brand นะคะเราจะซื้อตอนเราเดินทาง เวลาเราออกต่างประเทศอะ
ค่ะ
ตรงดิวตี้ฟรีคุณผู้ชมก็จะได้ราคาที่ถูกเราก็จะกว้านซื้อมาไว้เยอะๆตอนนี้สามีกำลังเดินทางแล้วบอกว่าขอให้เดินตัวปลิวได้เลยเพราะฉันมีไฮราบลูเรียบร้อยแล้ว พอหลังจากทาคุณนุ่มจะเป็นคน
มันฉ่ำน้ำมากเลยเหรอคุณแม่
ทาให้ป๋าด้วยคุณผู้ชมรู้ไหมคะนุ่มใช้ทีเยอะมากเลย
เพราะคุณแม่ก็ทาลงมาถึงนี่เลย
ใช่เวลาทาถึงมาถึงคอเลยแล้วทาให้ป๋าด้วยคุณผู้ชมหน้าป๋านะพังมากคุณผู้ชมลองดูพอเวลาเขาทาเนี่ยหน้าจะฉ่ำน้ำแบบนี้ตลอดเวลาแล้วเนื้อครีมนะ
อ๋อ อ๋อ อื ม
ซึมเข้าไปเลยเห็นไหมหน้าจะฉ่ำน้ำแบบนี้มันจะฉ่ำน้ำแบบนี้และรอแป๊บเดียวคุณผู้ชมผิวจะชุ่มชื้นมากรอแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวซึมลงไปเลย
อืม อืม ชุ่มชื้น อืม
เอ้ยมันเย็นน่ะ
ใช่มันเป็นต้องบอกเลยว่าเนื้อครีมเย็นใช่
โอ้เย็นมาก
เฮ้ยเออว่ะ
คุณผู้ชมเวลาเรามาร้อนๆนะจะใช้ตอนตื่นนอนก็ได้คือก่อนที่เราแต่งหน้าคุณผู้ชมค่ะและก่อนนอน
เนี่ย อ่า
ยิ่งก่อนนอนคือหน้าเราเนี่ยไปกรำแดดเวลาหน่อมซ้อมวิ่งนะคะหน่อมจะซ้อมวิ่งที 2-3 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเหงื่อกรานแตกยังไม่พอแล้วหน้าเนี่ยจะร้อนไปหมดเลยร้อนไปถึงหูอันเนี้ยไฮราบูทีเดียวหน่วมทาถึงหูเลยนะหน่วมลูบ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 ไปตรงเนี้ย
ค่ะค่ะ อ่า ค่ะ คอคือไป
แสดงว่ามัน
ใช่
หมดเลยถู
ช่วยลดอุณหภูมิผิวด้วยนะ
คอ
คุณแม่ขาถามนิดนึงว่าวันนี้จะฉ่ำคนเดียวหรือไม่มาเผื่อพวกเราบ้างเลยเหรอคะคุณแม่
ไอความชุ่มฉ่ำมาเผื่อแผ่มาถึงน้องนุ่งบ้างสิคะคุณแม่
ค่ะ บ้างได้ไหมคะเพราะว่าก็ทำงานเหมือนกันนะคะก็นั่งทั้งวันเหมือนกันนะคะวันนี้
คุณผู้ชมค่ะ
อ่า
การที่เราจะแบ่งกันฉ่ำจะแบ่งแค่2คนก็ไม่ได้เอาทั้งบ้านฉ่ำด้วยไหม
ได้ค่ะคุณแม่สบายใจแล้วเจ้าของก็ไม่มาคุณแม่ทำเลยค่ะ
เอางี้ไหนๆแล้วตอนนี้เราอยู่กันเอง3คน
เออ
เหมือนเราเป็นเจ้าของแบรนด์
คุณแม่เมื่อ
เออ
จัดโปรแบบตามใจเราเลย
เดี๋ยวใจเย็นๆ
คุณแม่ก็บอกโปรไปสิอ๋อตั้งก่อนเหรอตั้งก่อนเหรอเอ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 อ
ตั้งให้คุณผู้ชมเห็นคุณผู้ชมค่ะอ้าวเห็นไหม คุณผู้ชมค่ะเอางี้ดีกว่าในเมื่อเจ้าของแบรนด์เขาทิ้งหน้าที่ให้เราแล้วเนี่ยเราจัดเต็มกันไหม
จัดโปรตามใจเราเลย
1กระปุกคุณผู้ชมค่ะเขาขาย490 บาทส่งฟรีนะคะ
นะ
1กระปุกนะคะ
ค่ะ
490 บาทเท่านั้นเองและส่งฟรีคุณผู้ชมอย่าซื้อเลย1กระปุกเอาไปอีก1โปรไหม
โอ้ยคุ้มไปเลยคุณแม่
จัดมาคุณแม่จัดมา
เอาอย่างนี้ถ้าคุณผู้ชมซื้อครีมไฮราบูนี้นะคะ2กระปุกในราคา980 บาทส่งฟรีแล้วเลือกได้ระหว่างมูสหรือกันแดดค่ะ
ค่ะ
เอาอีกโปรไหม
อีกโปรค่ะอีกโปรอยากได้อีกอยากได้อีกเอาเลยเอาเลย
ในเมื่อจัดแล้วเราก็จะ
เอาเลยคุณแม่
เราเลยตามใจเราเลย
จัดเต็ม อะไร
เป่าหูเป่าหู
เปล่า คุณผู้ชมคะหรืออย่างนี้หรือคุณผู้ชมอยากได้แค่มูส
ค่ะ
1ครีม
ค่ะ
1กันแดดอีก
ค่ะ
1เราปล่อยตรงนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
เท่าไหร่ดี
808 บาทส่งฟรี
โอ้โหมีอีกไหมคุณแม่มีอีกไหม
เราปล่อยตรงนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
จัดไปเลยจัดไปอีกจัดไปอีก
ครีมหนึ่ง
อ่า
มูสหนึ่งกันแดดหนึ่งในราคา
อ่า
808 บาทโอ้โหตรงนี้เลยตรง
808 บาท
ส่งฟรีส่ง
นี้เลย
เออ
ฟรี
ส่งฟรีด้วยคุณผู้ชมค่ะ
เออเออ
แค่นั้นยังไม่พอเอาอีกเอา
เอา
เอาอีกเอาอีกแม่เอาอีก
อีก
ให้คุณลองคิดโปร
แม่เอาอีก แม่เอาอีก
หรือใครอยากจะได้แบบว่าอุ๊ยเป็นราคาเบาๆแต่อยากได้2อย่างเอา
เอง
เออ
ไปลองใช้ก่อนก็ได้อ่ะเลือกไปเลยครีมหนึ่ง
เออ อ่า
มูสหนึ่งในราคาเพียง649
ค่ะ
บาทส่งฟรี
ส่งฟรี
โอ้ มี
พอยัง
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
คุณจัดโปรจัดโปร
หรือครีมหนึ่งกันแดดหนึ่งเราให้ในราคา649 บาทส่งฟรีไปเลยค่ะ
โอ้โห ทั้งหมดนี้คุณผู้ชมสามารถโทรซื้อได้ที่ 0614129592 ค่ะบอกอีกทีหนึ่ง 0614129592 โทรเดี๋ยวนี้เลย
ด่วนเลยด่วนเลย
นะตอนนี้นะตอนนี้เท่านั้นนะคุณค่ะ
ใช่เพราะวันนี้เจ้าของไม่อยู่เราจัดโปรกันเองต้องรีบเลยค่ะต้องรีบเลย
คุณผู้ชมจำโปรได้ไหม
จำได้ไหมจำได้
นะจำได้นะ
จำได้ เรียกว่าคุณแม่ใช้แล้วแหมคุณแม่มารับรองด้วยตัวเองเลยว่าใช้ดีผิวฉ่ำน้ำนี่
เพราะฉะนั้น
เบนโทรด้วย เพราะว่าอยากได้
คุณผู้ชมจำเบอร์ได้ไหมเบนเบนเบนเอามือถือมา
เอามือถือมา
061-412-9592 ไฮราบลู
เย้
โอ้โห
วันนี้
คุณผู้ชมสนุกไหมความจริงเจ้าของแบรนด์ไม่มาก็ได้นะ
ก็ได้
เรารับรีวิวทุกแบรนด์ทั่วราชอาณาจักร วันนี้ครบแล้วตามใจคุณแม่เรียบร้อยแล้ว
เต็มๆเลยค่ะวันนี้
ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ตามใจคุณแม่ค่ะวันนี้หมดเวลาเอาแต่ใจตัวเองแล้ว
ไม่เป็นไรนานๆทีให้
ไม่เป็นไร
มีคำคมไหม
มีสิคะทุกครั้งเราต้องมีค่ะน่าจะปัง
ผิดนี่ เอามา
เอามา 4 3 2
ให้หันให้กล้องดูก่อนเขาเขียนว่าอะไรพี่พายพี่ไฮผิดหันให้กล้องดูก่อนเอากระปุกตังมาด้วยเอากระปุกตังมา
ดูสิเขาเขียนว่าหน้าก็ปังมันก็อาจเป็นหน้าจะปัง
เดี๋ยวจ่ายมานะ
ครับได้
พร้อมไหม
300จำได้
4
หน้าก็ปัง ตังก็มี
สั้นๆยังอ่านผิดแต่คิดดู
หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะหมดเวลาจริงๆกลับมาพบกับรายการผู้หญิงทำมาหากินได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา
บ่ายโมงตรงนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
เขาบอกไปแล้วเขาพูดไปแล้ว
บ่ายโมงตรงค่ะคุณผู้ชมขานะคะทางช่องวัน 31 วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ